นี่บรรยากาศหิมะ ว้าว ขาวสวยหมด โอ้ ออกมาตักหิมะกัน เนี่ยฮะ ออกมาตักหิมะกันทุกบ้าน ต้องมาทำความสะอาดหน้าบ้านของตัวเอง ว้าว ไงล่ะ บรรยากาศ ขาวไปหมดเลย เงียบสงัด มีคุณลุงคุณป้าออกมาเดินเล่นกัน นี่ ออกมาจูงหมาเล่นกัน หิมะตกก็ต้องพาหมาออกมาออกกำลังกาย เดินเล่น ถนนหลักเขาโรยเกลือนะคะ ก็จะไม่มีหิมะอยู่บนถนนเลย จะเป็นน้ำ จะละลายเป็นน้ำไปหมด ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะ แต่พอดีเขาโรยเกลือ ก็เลยทำให้บนท้องถนนเมนหลัก ไม่มีหิมะอยู่บนถนน เพราะว่าเขาโรยเกลือไว้ แต่ข้างๆหิมะเต็มไปหมดเลย นี่บรรยากาศที่อยู่นะคะ Parksville แคนาดา นะโห สูงเป็นภูเขาเลยข้างๆ ดูบรรยากาศนะ สวยนะ ขาวสวย แต่บอกได้เลยว่าหนาวมาก ตอนนี้ติดลบหนึ่งองศาเองบรรยากาศหิมะ อ้า นี่เราเจอรถเกตหิมะ ประจำจังหวัดนี้แล้วดูดิ โอ้โห ไงคะ ใหญ่ เมืองที่เราอยู่ก็คือ Coquitlam Beach นะคะ สวย บรรยากาศสวยงามมาก หิมะเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าฝนตกมันก็จะละลายนะคะ ดูสิ ข้างทางสวยมากเลยต้นไม้ที่นี่ แต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศหนาวเย็นสบายสดชื่น มาแล้วถึงร้านแล้วร้านเรา นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้าน โอ้ย นี่คือคาร์พาร์ค เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะให้จ้างรถมาเกตออก เพราะว่าทำเองไม่ไหวแน่ เนี่ยฮะ บรรยากาศ บรรยากาศที่แคนาดาในวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หิมะตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ติด ตอนนี้ติดลบประมาณ สาม องศา เบาๆ เพราะว่าบาง บางครั้งติดลบถึง สิบ องศาเลยทีเดียว โอเคนะคะ ไงก็ฝากพี่ๆน้องๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวจะมีอะไรอีกในแคนาดา แล้วเดี๋ยวจะนำภาพดีๆเด็ดๆ การใช้ชีวิตในแคนาดามาให้ดูอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย